แต่ว่าถามว่ามีอะไรไหมที่แบบ เออ หลักฐานอีหยังน่ะข่อยก็มีคือกันแหละแต่ว่าข่อยก็บ่เว้า คิดว่ามีอะไร มันบ่ข่อยบ่มีหยังจะเสียดอกเอาออกมาโลด อืม เอาออกมาโลดถ้าสิเว้าอีหยังถ้าสิเฮ็ดอีหยังน่ะเฮ็ดออกมาโลด ให้มันแล้วไปมันสิได้จบ มันสิได้จบ อืม ถ้าสิบอกว่ามีคลิปมีหยังน่ะพุ่มหมอกพุ่มไม้อีหยังน่ะพุ่มไม้น่ะบ่จบจักเทื่อ เอาออกมาดูคลิปพุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน อืม เอาออกมา คลิปพุ่มไม้น่ะเอาออกมาดูกูถามให้ว่ากูได้สิไปเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่มไม้กูถามดู เอาออกมาอยากเห็น อืม อย่าอย่าเว้าซื่อๆพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน เอาออกมาซะ อืม อยากเห็น สิเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดียว แต่ก็มีแนวสิเว้าคือกันล่ะ แต่ก็บ่ต้องมาบอกเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่จะพูดเออถึงเวลาเดี๋ยวพูดเองไม่ต้องมา อืม ไม่ต้องมาเสือก ผู้เขาหูเขาเห็นเบื้องหลังเขาก็หูเบื้องหลังเขาบ่บอกซื่อๆเขาที่ตนลูกหลานที่ตนเด็กน้อย มันสิดีแต่เจ้าของกันติ อันบ่แนวบ่ดีอันแนวเฮาจังซั่นจังซี่นะเว้าไปเบิดอันแนวดีๆของกูก็คือบ่เว้าแหน่ ความดีมันก็บ่เคยมีเลยติ บ่มีเลยบ่ความดีนั่น
ไปเราไปทำงานเราพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
พระเอกเลยแผ่วไปเลย
มาให้ก็ไม่ คือผมพูดตรงๆผมก็อยากให้เป็นส่วนเป็นส่วนของนางเอกอะครับผมก็เป็นคนที่ เรื่องตรงนั้นก็ให้ให้นางเอก ให้นางเอกเขาเขาพูดดีกว่านะครับเรา ไม่ได้อยู่ในส่วนตรงนั้น ช่วงนั้นแต่เราก็สัมผัสนางเอกเราก็รู้ว่านางเอกเป็นแบบไหนผมว่ายังเป็นกำลังใจให้กับนางเอกแหละครับแล้วครับก็มีบางท่านอาจจะแบบ มายุ่งมาเสือกอะไรนู่นนี่ผมไม่ได้เสือกไม่ได้ยุ่งหรอกครับถ้าผมเสือกผมยุ่งผมก็ต้องพูดอันนี้ผมไม่พูดผมไม่ยุ่งแต่ผมพูดได้แค่คำว่าเป็นกำลังใจให้มันก็คงไม่ผิดหรอกครับเพราะผมก็อยู่ตรงนี้ แปลกดีถ้าผมไม่ให้กำลังใจนางเอก แต่ผมให้กำลังใจนางเอกแหละครับแล้วก็ ก็ ห่วงห่างใจให้ แก่ ส่วนเรื่องตรงนั้นก็ให้นางเอก อ่า พูดคุยครับพูดคุยเองดีกว่านะครับซันก็เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวพอ ผมว่าผมผมทำถูกเวลาผมก็อยู่ในส่วนผมแล้วเป็นกำลังใจให้นางเอก บางทีเขาก็ได้ก็จะก็จะแบบเฮ้ยใจเย็นๆอะไรเงี้ย
มีอะไรนะเอาออกมาเลยคุณบอกว่าคุณมีคลิปมีรูปภาพคอยคอยบอกว่าเอาออกมาซะ คลิปรูปภาพในกับคลิปพุ่มใหม่แล้วก็คลิปในรถเอาออกมา เอาออกมา พอสิได้บอกเธอเดียวให้มันแล้ว ล็อก ล็อกอินใน MacBook แล้วลืมออก คุณอาจจะลืมนะว่าคุณลืมออกจากล็อกอินใน MacBook ของฉันนะ ฉันรู้หมดนะ ฉันเห็นหมดนะ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยฉันยังไม่ทำลายใครเลย ขอยังบอกเอามาทำลายผู้ใดเลย คุณลืมหรือเปล่า ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook ฉันแล้วคุณไม่ได้ออกนะ คุณไม่ได้ออกนะฉันมีหมดนะฉันรู้หมดนะว่าคุณ อะไรบ้าง ใน MacBook ของฉัน หลังๆมาเพิ่งรู้ตัวแล้วเพิ่งออกไป เพิ่งออก จากระบบ MacBook ของฉันไป เขาก็มีเบิดคือกันนั่นล่ะ เขาบ่เลือกที่จะว่าบ่เลือกที่จะเฮ็ดซื่อๆเขาสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ฉันจะทำไปเพื่ออะไร ครั้งแรกเลยที่พูดเนี่ย เรื่อง MacBook นี่
อืมใจเย็น
บางเรื่องมันก็เกินไปเนาะ อย่าสิบันดีแต่เจ้าของเจ้าของก็ฮู้อยู่แล้วว่าอีหยังเป็นอีหยัง มันสิซัวตะกูน่ะบ่คนน่ะ ในแชทน่ะฉันเห็นหมด อยากทำอะไรอยากพูดอะไรทำออกมาเลยทำออกมาเลยให้มันจบกันซะให้มันจบจบจบไป คลิปเหรอรูปเหรอเอาออกมา เอาออกมาเลย อืม อยากเห็นคือกัน คุณผู้ดีทั้งหลาย ผู้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เคยซัว จากหัวตัว อืม นี่ไงมีอะไรในพุ่มไม้ครับเนี่ย กูก็อยากเห็นเหมือนกันมีอะไรในพุ่มไม้ อยากเห็นเหมือนกัน บ่จบ ปัญญาอ่อน ที่บอกว่าพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะ ปล่อยคลิปมา ปล่อยออกมาเลย รอ อยากเห็น มันเกินไป